สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel ตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวิดีโอนี้นะฮะเราจะมาไกด์กิจกรรมเสียงมายาภาพร่องรอยกันอีกแล้วนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้เราจะเรียกกันว่ากิจกรรมเก็บหอยแล้วกันเนาะสำหรับกิจกรรมอันนี้นะฮะเราสามารถเก็บจุดหอยสังตรงนี้เนี่ยได้ครบทั้ง 20 จุดในวันนี้แล้วนะฮะถ้าเกิดว่าอ้างอิงจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ไกด์จุดเก็บที่ 1 ไปถึงจุดเก็บที่ 17 แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาตามเก็บอีก 3 จุดที่เหลือนะฮะนั่นคือจุดที่ 18 19 และก็จุดที่ 20 ฮะจะมีจุดอะไรกันบ้างจุดไหนอยู่ที่ตรงไหนกันบ้างนะฮะเดี๋ยวผมจะพากลับไปอยู่ที่หน้ากิจกรรมกันก่อนเลยครับผมนะ โอเคมาแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันทางด้านของหน้ากิจกรรมเสียงมายาภาพล่องลอยกันแล้วนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยจะสามารถเก็บหอยสังได้ทั้งหมดนะฮะ 20 ชิ้นด้วยกัน ซึ่งเกิดใครได้ดูคลิปของผมนะฮะก็น่าจะเก็บทางด้านของ skin Fischl ได้ครบกันไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราจะมาเก็บของรางวัลที่เหลือตรงนี้กันนั่นคือของรางวัลที่เก็บได้ครบ 20 ชิ้นตรงนี้นะฮะซึ่งผมบอกเลยว่าอีก 3 ชิ้นที่เหลือเนี่ยเก็บค่อนข้างง่ายนะฮะผมจะพาไปเก็บทีละจุดเลยแล้วกันเนาะสำหรับจุดแรกที่ผมจะพาไปนะฮะนั่นคือจุดเก็บหอยสังจุดที่ 18 นะฮะจะเป็นจุดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมนะ สำหรับจุดเก็บหอยสังจุดที่ 18 นะฮะมันจะอยู่ในเนื้อเรื่องของ Fischl เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นเนื้อเรื่องของ Fischl แล้วเนี่ยน่าจะได้เก็บหอยสังจุดนี้กันทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าใครพลาดไปใครข้ามไปเนี่ยไม่ได้สังเกตก็สามารถย้อนกลับไปเก็บได้นะฮะวิธีการเลยคือเพื่อนๆเนี่ยให้มาที่ตรงนี้เนาะเพื่อนๆสามารถกดที่สมุดเล่มนี้นะฮะเพื่อย้อนกลับเข้าไปสู่เมืองราตรีบริสุทธิ์ได้ก็กดเลยฮะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องไปยุ่งกับ dungeon ด้านบนเลยเพื่อนๆเข้ามาที่ตรงนี้เนาะตรงนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถย้อนกลับไปเก็บของที่พลาดไปในเรื่องส่วนนั้นๆได้นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่ชัวร์ว่าหอยสังเนี่ยมันอยู่ในเนื้อเรื่องตรงไหนเนาะเพื่อนๆก็เข้าไปนะฮะลองกดดูมันจะเขียนบอกเลยว่าหอยสังมิติมายาเนี่ยยังไม่ค้นพบ 1 ถ้าเกิดว่าใครเก็บแล้วจะเป็น0แบบผมฮะ0ทุกอันเลย0อันเลย0อันเลยใครที่ยังเก็บไม่ครบเนี่ยมันจะมีอันที่มันมีอยู่เนี่ยเป็น1เพื่อนๆก็แค่กดอันนั้นแล้วกดเข้าสู่มิติมายาไปได้เลยนะฮะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะขึ้นภาพตรงที่ผมไปเก็บที่จุดนะฮะจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนเนาะเมื่อเพื่อนเข้ามาในทางด้านของเนื้อเรื่องในส่วนของตรงนี้แล้วนะฮะก็ให้เพื่อนเนี่ยเล่นตามเนื้อเรื่องมาเรื่อยเลยตาม quest มาเรื่อยเลยฮะ quest เนี่ยจะนำพาเรามาที่ตรงนี้อยู่แล้วฮะมันก็จะเป็นสะพานยาวๆแล้วเพื่อนก็เดินเข้าไปเลยฮะให้สังเกตทางด้านขวามือนะฮะมันจะมีหอยสังวางอยู่ตรงขวามือแล้วก็ให้สังเกต minimap ก็ได้พอเพื่อนเข้าใกล้ระยะเนี่ย minimap ก็จะแจ้งเตือนอยู่แล้วนะครับเพื่อนก็ตี monster ให้เสร็จแล้วก็วิ่งกลับไปเก็บทางด้านของหอยสังได้นะฮะอันนี้ก็เป็นทางด้านของหอยสังจุดที่ 18 แล้วอยู่ในเรื่องของ Fischl นะฮะ แล้วก็สลับต่อมานะฮะจะเป็นจุดเก็บหอยสังจุดที่ 19 แล้วฮะจุดที่ 19 เนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนไกลเลยฮะยังอยู่ในโซนเกาะของ Fischl อยู่เนาะเพื่อนๆก็กด warp ไปที่เกาะของ Fischl นะฮะตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้อยู่ในเนื้อเรื่องและจะอยู่ในทางด้านของด้านนอกแทนนะฮะหอยสังเนี่ยมันอยู่ตรงมุมเกาะตรงนี้นะฮะเมื่อเพื่อนวิ่งมาถึงจุดแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นใน minimap อยู่แล้วเพื่อนๆก็สามารถวิ่งไปได้นะฮะซึ่งหอยสังตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ในทางด้านของบ่อน้ำนะฮะ ในบ่อน้ำเนี่ยมันก็จะมีเจ้ารูปปั้นอีกาเนาะอยู่ 3 ตัวละครนะฮะยืนล้อมรอบอยู่เพื่อนๆเนี่ยจะพยายามเก็บเท่าไหร่มันก็จะเก็บไม่ได้นะฮะให้คุยกับอีกาให้ครบทั้ง 3 ตัวก่อน คุยกับตัวแรก คุยกับตัวที่ 2 คุยกับตัวที่3นะฮะเมื่อเพื่อนคุยกับอีกาครบทั้ง 3 ตัวละครแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นข้อความมาให้เพื่อนเนี่ยโยนหินลงไปนะฮะพอกดแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้น puzzle ขึ้นมานะฮะเพื่อนๆก็เลือกหินอะไรก็ได้ จะเป็นหินธรรมดาหินเงินหินอะไรก็ได้ผมแนะนำว่าเอาหินธรรมดาที่เพื่อนๆมีเยอะเนี่ยโยนเข้าไปฮะเมื่อโยนเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยน้ำในบ่อเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นเนาะเพื่อนๆก็จะสามารถเก็บหอยสังอันนี้ได้นะฮะอันนี้ก็ง่ายๆเลยเป็นหอยสังชิ้นที่ 19ฮะเท่านี้เองฮะ แล้วก็สำหรับจุดเก็บหอยสังจุดต่อมานะฮะเป็นจุดที่ 20 จุดสุดท้ายแล้วนะฮะวิธีการก็ง่ายๆเลยเพื่อนๆวาร์ปมาที่เกาะของโมนาฮะแล้วก็ใช้แท่นตรงนี้เนี่ยกลับเข้าไปในดินแดนของโมนาอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็กดเลยฮะ แล้วก็กดไปที่อันนี้เนี่ยในส่วนของโมนาเนี่ยจะค่อนข้างง่ายหน่อยเพราะว่ามันมีแค่ฉากเดียวนะฮะเพื่อนๆก็เข้ามาที่ตรงนี้แล้วกดเข้าไปในมิติมายาได้เลยนะฮะ เมื่อเพื่อนนะฮะเข้ามาถึงในมิติมายาของทางด้านโมนาแล้วนะฮะก็ให้เพื่อนเนี่ยมองทางด้านซ้ายมือฮะทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีประตูบานหนึ่งก็ให้ดูสัญลักษณ์เนาะเป็นบานนี้นะฮะให้เข้าไปที่ประตูบานนี้ใครที่ยังไม่ได้เปิดเนี่ยมันมี puzzle เนาะเพื่อนก็ใส่สัญลักษณ์ให้ตรงกับแท่นด้านบนนะฮะก็จะสามารถเปิดได้แล้วนะฮะเมื่อเปิดแล้วนะฮะเพื่อนๆก็วิ่งเข้ามาที่ทางนี้เลยแล้วก็ตรงยาวๆเลยฮะตรงยาวๆเข้าไปข้างในเนี่ยค่อนข้างลึกมากๆเมื่อเพื่อนตรงมาเรื่อยๆนะฮะมันจะเจอห้องห้องหนึ่งเนาะห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องแก้ puzzle นะฮะให้เพื่อนๆเนี่ยดู puzzle จากบนกำแพงทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะฮะค่อยๆแก้ไปเรื่อยแก้ puzzle ตรงนี้เนี่ยก็จะมีจุดให้ยิงหรือว่าโยงกันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะเพื่อนๆให้ดูตามแบบทางด้านกำแพงบนมือตรงนี้เลยนะฮะเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องยิงโยงเนี่ยให้ครบทุกอันบางแท่นเนี่ยก็อาจจะใช้บางแท่นก็อาจจะไม่ใช้นะฮะอันนี้เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างง่ายอยู่แล้วใครที่ทำไม่ได้ก็ค่อยๆทำตามผมแบบช้าๆก็ได้ฮะผมก็ใช้เวลาอยู่แป๊บหนึ่งเหมือนกันถึงจะทำได้นะฮะเมื่อปลดอันแรกแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนดูที่รูปภาพฮะปลดอันแรกได้แล้วเนี่ยรูปภาพก็จะเปลี่ยนเป็นรูปที่2เนาะรูปที่2เนี่ยก็จะง่ายกว่ารูปแรกเข้าไปอีกนะฮะเพื่อนๆก็ง่ายๆเลยฮะปิดเลเซอร์ทั้งหมดก่อนนะฮะไม่งั้นจะงงเนาะใครที่จะเปิดเลเซอร์อยู่เนี่ยบางทีงงเพราะว่ามีบางจุดที่มันไม่ได้ใช้ด้วยจุดที่ไม่ได้ใช้บางทีก็ไปยิงเลเซอร์ใส่จุดอื่นทำให้มันไม่สำเร็จนะฮะแนะนำว่าแก้รูปแรกได้แล้วปิดเลเซอร์ทั้งหมดก่อนแล้วก็ขอยิงเลเซอร์โยงใหม่ในจุดที่2นะฮะอันนี้ก็เป็นประมาณนี้เลยใครทำไม่ได้ก็ค่อยๆทำตามคลิปที่ผมได้ขึ้นอยู่ตรงนี้ก็ได้นะฮะเมื่อเพื่อนแก้ในจุดที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาในจุดที่3ฮะเรียกได้ว่าต้องแก้กันถึง3จุดเลยทีเดียวแต่ว่าจุดที่3เนี่ยผมมองว่าก็ค่อนข้างง่ายเหมือนกันเพื่อนๆก็ทำแบบเดิมเลยฮะปิดเลเซอร์ในจุดที่2ให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยๆเริ่มต้นทำทีละจุดยิงเลเซอร์ไปเรื่อยไปเรื่อยจนครบนะฮะใครทำไม่ได้ก็นี่ฮะผมจะขึ้นคลิปประกอบไปด้วยนะฮะเมื่อยิงเลเซอร์ครบทั้ง3จุดแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็พยายามหันดีๆนะฮะบางจุดเนี่ยอาจจะยิงจุดนี้มาจุดยิงจุดนี้ก็ค่อยๆหมุนเอาเนาะ เมื่อเพื่อนแก้ puzzle ทั้ง 3 จุดได้แล้วนะฮะมันก็จะมีกล่อง 1 กล่องขึ้นมาให้เพื่อนๆเก็บนะฮะพอเพื่อนๆเก็บกล่องเสร็จแล้วเนี่ยจะสังเกตนะฮะรูปภาพบนกำแพงเนี่ยมันจะเปลี่ยนกลุ่มดาวเป็นคล้ายๆลูกศรชี้มาทางด้านมุมขวามือตรงนี้ฮะตรงมุมขวามือตรงนี้เนี่ยมันคือประตูลับฮะให้เพื่อนวิ่งเข้าไปที่ประตูตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นว่าสัมผัสหรือว่ากดเปิดเนี่ยเพื่อนๆก็กดเปิดประตูนี้เลยฮะพอกดเปิดเสร็จแล้วเนี่ยก็เดินตรงเข้าไปเลยเดินตรงเข้าไปเนี่ยมันจะเจอกับห้อง puzzle ซึ่งเป็น puzzle ใหญ่อีกห้องหนึ่งนะฮะแต่ตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องแก้ puzzle แล้วนะฮะใครอยากเก็บกล่องก็ลองแก้ puzzle ดูก็ได้ฮะลองก็ดูเนาะแต่ว่าหอยสังเนี่ยจะอยู่ทางด้านของซ้ายมือตรงนี้ฮะบนก้อนหินก้อนเล็กเพื่อนๆก็เดินตรงมาทางซ้ายมือกระโดดขึ้นไปแล้วก็สามารถกดเก็บหอยสังได้เลยฮะอันนี้ก็เป็นหอยสังชิ้นที่20ผมว่าหอยสังชิ้นนี้เนี่ย ไม่ได้ยากมากแต่ว่าใช้เวลาแก้ puzzle ทั้ง3จุดอันแรกเนี่ยสักพักนึงเลยแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครดูคลิปแล้วก็ค่อยๆทำตามช้าๆเนี่ยเชื่อว่าน่าจะแก้ได้ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะก็เอาเป็นว่านี่น่าจะครบทุกจุดแล้วทั้ง20จุดเนาะ โอเคไปนะก็จบเนาะสำหรับการไกด์กิจกรรมเสียงมายาภาพร่องรอยนะฮะกิจกรรมนี้ก็ให้เก็บหอยสังทั้งหมด20 ชิ้นด้วยกันซึ่งวันนี้เนี่ยก็สามารถเก็บได้ครบแล้วแล้วผมก็ได้ไกด์ไว้ทั้งหมดแล้วนะฮะทั้ง20จุดใครขาดจุดไหนใครไม่ครบจุดไหนเนี่ยก็รอไปตามดูได้นะฮะผมไกด์ไว้ครบแล้วทั้ง20จุดแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะเรากลับเข้ามาดูที่หน้ากิจกรรมกันอีกสักนิดนึงแล้วกันเนาะสำหรับกิจกรรมเสียงมายาภาพร่องรอยเนี่ยของรางวัลใหญ่ก็คือทางด้านของ skin ของ Fischl นะฮะซึ่ง skin ของ Fischl เนี่ยเราน่าจะได้กันไปเมื่อวัน2วันที่แล้วแล้วถ้าเกิดว่าใครเก็บครบๆนะฮะแค่16ชิ้นก็ได้ skin ของ Fischl แล้วส่วนอื่นๆเนี่ยก็เป็นทางด้านของ Primogem ค่อนข้างเยอะส่วนวันสุดท้ายเนี่ยอีก3จุดเนี่ยเราจะได้แค่เงิน 40,000 โมรากับสมุดแต่ผมแนะนำว่ามันเก็บไม่ยากเท่าไหร่แล้วก็หอยสังแต่ละจุดที่เราไปเก็บเนี่ยมันก็เป็นจุดที่เราเนี่ยน่าจะต้องไปอยู่แล้วด้วยนะฮะยังไงก็มาเก็บกันให้ครบเนาะจะได้ของรางวัลครบๆนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้มีเวลาเล่นอีกค่อนข้างเยอะค่อยๆเก็บไปค่อยๆทำไปก็ได้เนาะกิจกรรมนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะเหมือนเดิมเลยใครมีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนนะฮะหาจุดนี้ไม่เจอไปจุดนี้ไม่ได้หรือว่าผมข้ามขั้นตอนอะไรไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ล่างคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาตอบคอมเมนต์ให้เนาะสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้พลาดกันใหม่จากทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย